กิจวัตรประจำวันเนี่ยทุกเช้าเนี่ยพอผมตื่นขึ้นมาผมต้องออกกำลังก่อน เพราะว่าผมมีมีปัญหากระดูกต้นคอเลยนะถ้าไม่ทำแล้วนิ้วมันจะชาอายุผมตอนนี้หกสิบสี่ปีเต็มหกสิบสี่ย่างหกสิบห้าแล้วครับแล้วผมจะไปหาหมอ ด้านทำคีเลชั่นเนี่ยนะฮะคือจะล้างหลอดเลือดเขาเรียก เขาเรียกดีท็อกเส้นเลือดเนี่ยผมจะไปเป็นประจำแต่ก็ได้อาหารเสริมหลายอย่างมาช่วยอย่างเช่นของเอเจลเนี่ยมันทำให้กระชุ่มกระชวยนะฮะมันมีสีม่วงกับสีเขียวนะสีเขียวซึ่งเป็นมีคลอโรฟิลล์มันช่วยเป็นคีเลชั่นในตัวนะคือไปเช็คเนี่ยเวลาไปหาหมอเนี่ยนะผมจะเป็นเจาะที่นิ้วนิ้วเนี่ยเขาจะเช็คเลือดว่าเขาดูเสร็จเขาบอกโอ้แข็งแรงนะเลือดมันจะกระจายบอกโหเลือดเม็ดเลือดเม็ดเลือดแข็งแรงมากคนเราเนี่ย บางคนเนี่ยทำงานจนไม่มีเวลาหลายคนเลยที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรเพราะว่า ตั้งใจจะหาเงินอย่างเดียว แต่มีเงินแล้วเนี่ยถ้าไม่ดูแลตัวเองเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์จะมีเงินร้อยล้านพันล้านแต่ถ้าไม่มีความสุขอย่ามีซะดีกว่าอาหารเสริมเนี่ย ผมว่าสำคัญ มันอร่อยดีนะรู้สึกว่าทำให้อายุอ่อนกว่าวัยไปเยอะเพื่อนมาจากเมืองจีนนะ เขาบอกโอ้คุณชาย you look very nice.